ขอขอบคุณข้อสอบจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตรดิตถ์ ข้อสอบมาตรฐานวิชาชีพ ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างยนต์ หลักสูตร 2556 วิชางานซ่อมเครื่องยนต์แก๊สโซลีน ปัจจุบันหลักสูตรถูกเปลี่ยนแล้วมาใช้หลักสูตร 2562 ข้อที่ 1 TDC หมายถึง ศูนย์ตายบน ลิ้นไอดีจะเปิดในจังหวะใดของเครื่องยนต์สี่จังหวะ ลิ้นไอดีจะเปิดในจังหวะดูด จากรูป ดูด อัด ระเบิด คาย ดูด ลูกสูบเคลื่อนที่ลงจากศูนย์ตายบนลงสู่ศูนย์ตายล่าง วาล์วไอดีเปิด วาล์วไอเสียปิด อัด ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นจากศูนย์ตายล่างขึ้นสู่ศูนย์ตายบน วาล์วไอดีปิด วาล์วไอเสียเปิด ระเบิด ลูกสูบเคลื่อนที่ลงจากศูนย์ตายบนลงสู่ศูนย์ตายล่าง วาล์วไอดีปิด วาล์วไอเสียปิด คาย ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นจากศูนย์ตายล่างขึ้นสู่ศูนย์ตายบน วาล์วไอดีปิด วาล์วไอเสียเปิด จังหวะที่วาล์วไอดีเปิดมีจังหวะเดียวคือดูด อากาศที่ถูกผสมกับเชื้อเพลิงเรียกว่าไอดีในอัตรา 14.7 ต่อ 1 ข้อใดไม่ใช่ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เบนซิน คาร์บูเรเตอร์ จานจ่าย คอยล์จุดระเบิด เป็นชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เบนซิน ปั๊มแรงดัน ไม่ใช่ เสื้อสูบของเครื่องยนต์ทำมาจากโลหะชนิดใด เหล็กหล่อ BDC BDC หมายถึงศูนย์ตายล่าง จานจ่าย จานจ่ายมีหน้าที่ป้อนกระแสไฟ ปลอกสูบของเครื่องยนต์สามารถแบ่งได้กี่ชนิด ปลอกสูบของเครื่องยนต์แบ่งได้ 2 ชนิด คือ แห้ง เปียก การปิดเปิดลิ้นไอดีไอเสียอาศัยการทำงานของอุปกรณ์ใด ตัวเปิดปิดลิ้นไอดีไอเสียคือเพลาลูกเบี้ยว อุปกรณ์ใดทำหน้าที่ช่วยทำให้เพลาข้อเหวี่ยงหมุนอย่างสม่ำเสมอ ล้อช่วยแรง ข้อใดเป็นอุปกรณ์จุดระเบิดของเครื่องยนต์เบนซิน เครื่องยนต์เบนซินจะมีหัวเทียนทำหน้าที่จุดระเบิด วัฏจักรการทำงานแรกของเครื่องยนต์คือจังหวะดูด โดยเรียง ดูด อัด ระเบิด คาย เครื่องยนต์สี่จังหวะ เพลาข้อเหวี่ยงหมุนกี่รอบจึงจะได้หนึ่งวัฏจักร เครื่องยนต์สี่จังหวะ เพลาข้อเหวี่ยงหมุน2รอบจะได้หนึ่งวัฏจักร หัวฉีดเครื่องยนต์เบนซินจะติดตั้งอยู่กับท่อร่วมไอดี หัวฉีดเครื่องยนต์เบนซินจะติดตั้งอยู่ที่ ท่อร่วมไอดี ห้องเผาไหม้อยู่ในส่วนใดของเครื่องยนต์ ใต้ลูกสูบ ออกเทนนัมเบอร์หมายถึง ค่าความต้านทานการจุดระเบิด ค่าความต้านทานการจุดระเบิด ออกเทนนัมเบอร์ ค่าออกเทนเป็นตัวเลขที่บอกถึงความสามารถในการต้านทานการน็อก ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงแบบกลไกทำงานได้โดยอุปกรณ์ใด เพลาลูกเบี้ยว ลิ้นไอเสียจะเปิดในจังหวะใดของเครื่องยนต์ ลิ้นไอเสียเปิดเพื่อคายไอเสียออกมา มีจังหวะเดียวคือจังหวะคาย ข้อใดเป็นชิ้นส่วนที่อยู่กับที่ ฝาสูบ อ่างน้ำมัน เสื้อสูบ ชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่ ล้อช่วยแรง เพลาลูกเบี้ยว ลูกสูบ ปั๊มน้ำมันเครื่องที่ใช้กับเครื่องยนต์มีทั้งหมดกี่ชนิด 2 ชนิด คือ แบบเฟือง เกียร์ปั๊ม และแบบโทรคอยล์ ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของน้ำมันหล่อลื่น น้ำมันหล่อลื่นจะเป็นตัวช่วยในการลดความฝืด ขจัดคราบสกปรก ระบายความร้อน จะไม่ใช่การเร่งการกัดกร่อนและเป็นสนิม แต่จะป้องกัน การกัดกร่อนและการเป็นสนิม เครื่องยนต์ควันขาวเกิดจากเครื่องยนต์หลวม ส่วนใดของเครื่องยนต์ที่ไม่ได้รับการ หล่อลื่น ส่วนใดที่ไม่มีการหล่อลื่น หัวเทียน อุปกรณ์ในข้อใดสำหรับเปิดปิดน้ำตามอุณหภูมิของน้ำ เทอร์โมสแตท สิ่งที่ควรคำนึงเป็นอันดับแรกในการทำงานคือความปลอดภัย งานบริการที่ต้องการยกเครื่อง คืออะไร เปลี่ยนแบริ่ง เพลาข้อเหวี่ยง ถ่ายน้ำมันไม่ต้องยก บริการลิ้น เปิดฝากระโปรงได้เลย วัดความดันก็เปิดฝากระโปรงกัน เอ้ย ขออภัย วัดกำลังอัดก็เปิดฝากระโปรงวัดที่ลูกสูบ ปั๊มน้ำทำหน้าที่อะไร ปั๊มน้ำทำหน้าที่ทำให้น้ำหมุนวน ข้อใดไม่ใช่อุปกรณ์ ID อุปกรณ์ ID มีลิ้น ID ท่อ ID หม้อกรองอากาศ ท่อร่วมไอเสียจะไม่ใช่อุปกรณ์ในระบบ ID ไส้กรอง หม้ออากาศแบบแห้งทำมาจากกระดาษหรือผ้าสักหลาด หม้อเก็บเสียงทำหน้าที่ลดเสียงดังของแก๊สไอเสีย ถ้าประกอบชุดลิ้นใส่สลับ ตัวกัน ถ้าประกอบชุดลิ้นใส่สลับตัวกัน จะเกิดอะไรขึ้น ลิ้นจะรั่ว ข้อถ้าไม่ใส่แหวนรองสปริงลิ้น จะทำให้เกิดอะไร ถ้าไม่ใส่แหวนรองสปริงลิ้นจะทำให้เกิดอะไร ลิ้นยัน น้ำมันเครื่องขึ้นหัวลูกสูบเป็นเพราะอะไร น้ำมันเครื่องขึ้นมาที่หัวลูกสูบเพราะแหวนลูกสูบชำรุด Overhead Camshaft หมายถึงเพลาราวลิ้นอยู่เหนือฝาสูบ Overhead Camshaft หมายถึง เพลาราวลิ้นอยู่เหนือลูกสูบ Overhead Valve แบบ V Single Overhead คืออันเดียว Intake Stroke คือจังหวะดูด เครื่องยนต์หัวฉีดเบนซินแตกต่างกับเครื่องยนต์คาร์บูเรเตอร์ยังไง ใช้หัวฉีด มีหัวเทียน ใช้น้ำมันเบนซิน ใช้จานจ่ายเหมือนกัน แต่ต่างกันที่ใช้หัวฉีด ผลดีของการใช้สายพานคัมมินส์คือเสียงเงียบ ไม่ใช่ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์แก๊สโซลีนสี่จังหวะ รีซิสเตอร์ ส่วนของเครื่องยนต์แก๊สโซลีนสี่จังหวะคือลูกสูบ เพลาลูกเบี้ยว วาล์ว เครื่องยนต์แก๊สโซลีนใช้พลังงานใด พลังงานความร้อนไปเป็นพลังงานกล การระบายความร้อนในเครื่องยนต์มีสองแบบ คือ แบบอากาศกับของเหลว ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบของ ระบบระบายความร้อน ลิ้นเร่งไม่ใช่ส่วนประกอบของระบบระบายความร้อน ระบบระบายความร้อนมีหม้อน้ำ ฝาปิดหม้อน้ำ เทอร์โมสแตท วิธีการจัดการท่อไอเสียที่ดีที่สุด ท่อไอเสียที่ดี การจัดวางท่อไอเสียที่ดีที่สุดคือ แนวตรง อุปกรณ์ในข้อใดทำหน้าที่เพิ่มความ กดดันให้กับหม้อน้ำเพื่อป้องกันการระเหยเป็นไอของน้ำ อุปกรณ์ในข้อใดทำหน้าที่ เพิ่มความกดดันให้กับหม้อน้ำเพื่อป้องกันการระเหยเป็นไอของน้ำ ฝาปิดหม้อน้ำ หม้อน้ำทำหน้าที่อะไรในระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ เก็บน้ำและถ่ายเทความร้อน แหวนน้ำมันคือแหวนวงล่างสุด แหวนลูกสูบมีอยู่สองชนิดคือแหวนอัดกับแหวนน้ำมัน โดยทั่วไปจะมีแหวนลูกสูบอยู่สามวง สองวงบนจะเป็นแหวนอัด ส่วนแหวนอันล่างจะเป็นแหวนน้ำมัน แหวนอัดจะทำหน้าที่เป็นซีลป้องกันการรั่วไหลของความดันในห้องเผาไหม้ ส่วนแหวนน้ำมันจะทำหน้าที่กวาดน้ำมันหล่อลื่น ส่วนเกินบนผนังขอบของกระบอกสูบบนผนังกระบอกสูบไม่ให้ไหลกลับลงมาสู่อ่างน้ำมันที่เหลือเพื่อหล่อลื่นลูกสูบและแหวนลูกสูบนั่นเอง ฝาสูบและเสื้อสูบแบบครีบ เป็นการระบายความร้อนชนิดใด แบบครีบคือการระบายความร้อนด้วยอากาศ การตั้งลิ้นในจังหวะใด เราจะตั้งลิ้นในจังหวะอัด ตั้งลิ้นหรือตั้งวาล์วนั้น จะใช้เฉพาะจังหวะอัด เพราะจังหวะอัดคือจังหวะที่วาล์วทั้งสองตัวปิดสนิท วาล์วไอดี วาล์วไอเสียปิดสนิท แปลว่าจังหวะนี้ลูกสูบแคมเนี่ยจะตัวแคมจะไม่ได้กดวาล์วอยู่ ทำให้ เราสามารถตั้งได้ในจังหวะนี้ จำดีๆ 4 จังหวะไม่ได้ตั้งทุกจังหวะ ไม่ได้ตั้งทุกวาล์ว เราจะต้องตั้งให้ตัวที่เราจะตั้งเป็นจังหวะอัด เราถึงจะไปตั้งตัวนั้น ระบบ ไอดี ของเครื่องยนต์ทำหน้าที่บรรจุ ไอดี เข้าสู่กระบอกสูบ ระบบไอเสียของเครื่องยนต์ทำหน้าที่ระบายไอเสียออกจากเครื่องยนต์ ข้อใดไม่ใช่ชนิดของหม้อกรองอากาศที่ใช้กับเครื่องยนต์ แบบโรเตอร์ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ควรเติมน้ำมันระดับใด ตรงกลางขีด L กับ F น้ำมันเครื่องให้สังเกตก้าน คือจะมีตัว L กับตัว F การเติมคือจะต้องอยู่ระหว่างตัว L กับตัว F ถ้า F คือเกิน ถ้า L คือต่ำ Low กับ Full ลิ้นไอดีแตกต่างจากลิ้นไอเสียอย่างไร ลิ้นไอดีจะโตกว่าลิ้นไอเสีย ข้อใดไม่ใช่อุปกรณ์ในระบบไอเสีย ไอเสียจะมีท่อร่วมไอเสีย ลิ้นไอเสีย หม้อพักเสียง ท่อร่วมไอดี อยู่ในระบบไอดี ไม่ได้อยู่ในระบบไอเสีย ท่อไอดีทำหน้าที่อะไรในไอดี ท่อไอดีทำหน้าที่ให้ไอดีไหลผ่านเข้ากระบอกสูบ พัดลมจะทำหน้าที่เป่าให้รังผึ้ง พัดลมจะอยู่หน้าตัวเครื่อง หมุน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 เป่า ลมให้รังผึ้ง ระบบจุดระเบิดเครื่องยนต์ปัจจุบันทำไมใช้แบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบจุดระเบิดปัจจุบันใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อลดการสิ้นเปลืองของน้ำมันเบนซิน ตัวช่วยจุดระเบิดระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์คือกำหนดกระแสไฟขดลวดไฟแรงต่ำ ระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมมุมดเวลเพื่ออะไร เพื่อกระแสไฟเมื่อรอบเครื่องสูงขึ้น Dwell Angle หรือมุมดเวลคือมุมของลูกเบี้ยวจานจ่ายตั้งแต่หน้าทองคำขาวเริ่มปิดจนถึงหน้าคำขาวเริ่มเปิด ทำไมต้องมีกลไกในการเร่งไฟจุดระเบิดเครื่องยนต์ เพื่อให้ผลการเผาไหม้สูงสุด หม้อพักน้ำสำรองควรเติมน้ำให้อยู่ปริมาตรใด แม็ก ความร้อนที่เกิดขึ้นกับเครื่องยนต์เกิดจากสาเหตุใดมากที่สุด การเผาไหม้ในเครื่องยนต์ การจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำให้เครื่องทำหน้าที่คำสั่งเปิดปิดวงจรปฐมภูมิ เพื่อกระตุ้นให้เกิดแรงดันไฟฟ้าแรงสูง คือ ECU ECU มีหน้าที่ในการป้อนคำสั่งเปิดปิดวงจรปฐมภูมิเพื่อกระตุ้นให้เกิดแรงดันไฟฟ้าแรงสูง ข้อใดไม่ใช่ขั้วของสวิตช์จุดระเบิด B I G S T เป็นสวิตช์จุดระเบิด M ไม่ใช่ หัวเทียนมี 2 ประเภท คือแบบธรรมดากับแบบเข็ม แหล่งจ่ายไฟกระแสตรง DCV DCV คือแบตเตอรี่ เกจวัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่นิยมในปัจจุบันแบบไฟฟ้า กลไกของปีกผีเสื้อจะเปิดปิดโดยกลไกคันเร่ง หม้อกรองน้ำมันเชื้อเพลิงมีหน้าที่ผลัก หม้อกรองน้ำมันเชื้อเพลิงมีหน้าที่หลักคือแยกสิ่งสกปรกออกจากน้ำมันเชื้อเพลิง ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงแบบใดที่นิยมในคาร์บูเรเตอร์ ปั๊มแบบกลไกนิยมใช้กับคาร์บูเรเตอร์ ส่วนใดของคาร์บูเรเตอร์ทำให้เกิดสูญญากาศและมีอากาศแรงดันเพิ่มขึ้น และอากาศมีแรงดันเพิ่มขึ้นปีกผีเสื้อ คาร์บูเรเตอร์จะถูกยึดอยู่กับชิ้นส่วนใดของเครื่องยนต์ คาร์บูเรเตอร์จะมีแอร์วิ่งเข้าไปในเครื่องยนต์ แอร์วิ่งเข้าไปในคาร์บูเรเตอร์ จะอยู่ช่วงท่อร่วมไอดี อุปกรณ์ใดที่ติดตั้งอยู่กับเครื่องยนต์แก๊สโซลีนคาร์บูเรเตอร์ แรงดันหม้อน้ำเพิ่มขึ้นจะบอกให้รู้ว่าเกิดอะไร ความร้อนที่ตัวเครื่องก็เพิ่มขึ้น เครื่องยนต์ที่ออกแบบให้เสื้อสูบเป็นครีบเพื่อระบายอากาศ เมื่อเครื่องยนต์เย็นเกินไปจะทำให้น้ำมันหล่อลื่นจับตัว อุปกรณ์ที่ป้องกันการอาร์คของทองขาวคือคอนเดนเซอร์ เครื่องยนต์สองจังหวะเพลาข้อเหวี่ยงหมุนกี่รอบถึงได้หนึ่งวัฏจักรหนึ่งรอบ เครื่องยนต์แก๊สโซลีนจะอาศัยประจุไฟจากอุปกรณ์ใดในการจุดระเบิด หัวเทียน อุปกรณ์ใดทำหน้าที่ผสมระหว่างน้ำมันกับอากาศ คาร์บูเรเตอร์ จังหวะการจุดระเบิดของเครื่องยนต์สี่สูบ จังหวะการจุดระเบิดของเครื่องยนต์สี่สูบ 1 3 4 2 จังหวะคาย ลิ้นไอดี ลิ้นไอเสียจะเป็นยังไง คาย ลิ้นไอดีปิด ไอเสียเปิด เพื่อให้ไอเสียออกไป ไล่ไอเสียออกไป ไม่ใช่หน้าที่ของคาร์บูเรเตอร์ ระบายแก๊สไอเสีย หน้าที่ของคาร์บูเรเตอร์คือทำให้น้ำมันแตกตัวเป็นละออง ปรับปริมาตรให้เหมาะสมกับภาวะเครื่องยนต์ กำจัดฟองอากาศที่อุดตัน เมื่อเครื่องยนต์ร้อนเกินไปจะเกิดลูกสูบติด การไหลวนของน้ำในระบบระบายความร้อนจะอาศัยปั๊มน้ำ วงจรเดินเบา ตำแหน่งลิ้นเร่งจะอยู่ตำแหน่งเปิดเล็กน้อย วงจรเดินเบา ตำแหน่งลิ้นเร่งจะเปิดเล็กน้อย ลูกสูบ สูบหนึ่งระเบิด สูบอะไรจะคาย สูบหนึ่งระเบิด สูบสามจะคาย ลำดับการจุดระเบิด 1 3 4 2 ถ้าหนึ่งอัด สองจะระเบิด สามจะดูด สี่จะคาย ถ้าหนึ่งคาย สองจะดูด สามระเบิด สี่อัด หม้อน้ำในรถยนต์ท่อน้ำส่วนไหนที่เป็นทางออกของน้ำร้อน ท่อบน จังหวะจุดระเบิดกำหนดโดย ลูกเบี้ยวจานจ่าย หน้าที่หลักของคอนเดนเซอร์มีไว้เพื่อป้องกันหน้าทองขาวและทำให้เก็บและคายประจุไฟฟ้า ระบบจุดระเบิดมีหน้าที่ทำให้เกิดกระแสไฟแรงสูง อุปกรณ์ใดที่ทำหน้าที่เป็นสะพานไฟหัวนกกระจอก การปรับตำแหน่งไฟจุดระเบิดให้แก่ขึ้น ต้องปฏิบัติโดย ปรับตำแหน่งไฟจุดระเบิดให้แก่ขึ้น ปรับที่หมุนเรือนจานจ่ายทวนทางหมุนของเพลาจานจ่าย ค่าแรงดันไฟฟ้าที่จ่ายเข้าคอยล์คือ 12 โวลต์ ถ้าสายไฟแรงสูงที่คอยล์หลุดจะทำให้วงจรจุดระเบิดขัดข้อง ถ้าชุดเร่งไฟจุดระเบิดแบบสุญญากาศชำรุดจะมีผลทำให้เครื่องยนต์ติดไม่ได้ คราบน้ำมันจับอยู่ที่หม้อน้ำหมายถึงฝาสูบโก่ง หัวเทียนอยู่ในวงจรไฟแรงสูง การวัดกำลังอัดเครื่องยนต์สำคัญที่สุดคือเตรียมเครื่องมือ ขั้นตอนแรกของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคือ ถอดเหล็กวัดระดับน้ำมัน